สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง พบกับรายการ Review Movie and Animation ทางช่องหมูหนังนะครับผม ผมแบงค์หมูหนังดำเนินรายการ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเรื่อง Enola Holmes ครับผมหนังเรื่องนี้เป็นหนังของ Netflix นะครับผมที่เป็น original ของ Netflix เลยนะครับผมก็คือหนังเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อว่า Sherlock Holmes นะครับผมคือหนังเนี่ยนำเสนอในแง่มุมต่างๆเล่าเรื่องได้เก๋ไก๋พอสมควรเลยแหละทันสมัยวัยรุ่น คือเอโนล่าโฮมนี่ชอบแบบหันมาคุยกับคนดูอ่ะเออมันมันสนุกดีครับ มีความโรแมนติกเบาๆ moment เล็กๆแบบน่ารักน่ารักใสๆแบบพอให้จิ้นได้แล้วก็คดีไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรมากก็คืออิงเค้าโครงทางประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงของอังกฤษสมัยก่อนนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยเนี่ยมันทำให้คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยมันหาจุดลงรอยกันยังไม่ค่อยได้ในหนังเรื่องนี้ที่เขาเล่ากันนะครับผมแล้วก็มีความแบบเป็นพี่น้องอะระหว่างเชอร์ล็อกโฮมมีกับเอโนล่าแล้วก็พี่ชายเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้เอ่อจำชื่อไม่ได้เหมือนกันคือแบบแต่เชอร์ล็อกโฮมอะสำหรับผมนะเชอร์ล็อกโฮมในเวอร์ชันเนี้ยไม่ได้ผิดหวังเลยผมรู้สึกว่าเฮนรี่คาวิลเล่นดีมากและแบบหล่อมากครับผมเฮนรี่คาวิลก็คือเคยแสดงเป็นอย่าง The Witcher อย่างเงี้ยอย่างเอ่อเรื่องเอ่อซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนครับผมจุดเด่นของเอโนล่าโฮมเนี่ยผมก็ดูเลยว่าเอโนล่าเนี่ยบทเด่นอยู่แล้วเพราะว่าคือตัวเขาเป็นตัวเอกแล้วก็คนแสดงก็คือมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ก็คือเขาแสดงมาจากเรื่อง Stranger Things อันเนี้ยถือว่าดีเป็นเป็นซีรีส์ที่ดีนะครับแล้วก็เฮนรี่คาวิลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขาดีแค่ไหนสุดยอดตัวเอกอีกคนนึงก็คือคนที่แบบแบบมามาช่วยเอโนล่าแบบเล็กๆน้อยๆก็คือจะเป็นตัวผู้ชายผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับคดีการเชื่อมโยงแบบสู่คนรุ่นใหม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือมีพากย์ไทยด้วย <laughs> สำหรับคนที่แบบว่าไม่ไม่ถนัดการอ่านซับไตเติลนะครับผมมีภาคไทยให้ดูแน่นอน เรื่องนี้สนุกครับผม จุดด้อยของหนังเนี่ยก็ ผมมองดูแล้วมันมันเป็นเนื้อเรื่องที่ สืบสืบสานแบบเราเราจับต้นชนปลายได้ถูกเร็วมาก คือมันไม่ได้เข้มข้นมันไม่ได้ดูยาก นะครับ คดีของ แม่นางเอกก็มันก็ เฉลยตอนจบแบบซะอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตัวละครที่มาเสริมเนี่ย ก็ บทเขาไม่ค่อยได้น้ำหนักบทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ โดยรวมเนี่ย ผมมองว่าหนังเรื่องเนี้ยถ้าเป็นผมนะผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม คะแนน มันหักหลายๆอย่างเข้าไปแล้วก็แต่โดยรวมหนังหนังถือว่าดีครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ เจ็ด คะแนนขึ้นไปสำหรับผม ผมว่าดูดีมากสำหรับหนังสืบสวนสอบสวน แล้วก็ อารมณ์เหมือนเราดู เชอร์ล็อกโฮมของ ของไอ้ เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบทที่แสดง แล้วก็อย่าง พี่ไอรอนแมนนะ <laughs> อ๋อโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ครับผม ค่อนข้างสนุกนะ ผมว่า หนังไม่ได้แย่มาก โอเค อย่าอย่าไปมองข้ามหนังเรื่องนี้ ผมอยากให้ทุกคนได้หามาดูนะครับผม หนังเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี มีโมเมนต์น่ารักน่ารักใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย